ปารนิมมิตตสวัตตีภูมิ สวรรค์ชั้นที่หก ปารนิมมิตตสวัตตีภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นสูงสุดอยู่เหนือขึ้นไปจากสวรรค์ชั้นนิมมานรดี เป็นที่อยู่แห่งเทพที่มีความสุขยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นไหนๆ เพราะเพียงแค่ต้องการสิ่งใด ก็จะมีเทพบริวารเนรมิตให้ตามปรารถนา ในสวรรค์ชั้นนี้มีการแบ่งเทพเป็นสองฝ่ายคือ ฝ่ายเทพบุตรปกครองโดยปารนิมมิตตสวัตตีเทวราช อีกฝ่ายคือเทพบุตรมาร มีพญาวัสวัตตีมาราธิราช หรือเป็นที่รู้จักกันว่าพญามาร เป็นผู้ปกครองซึ่งมีอำนาจ แต่มีใจหลงผิดต้องการสัตว์ไว้เป็นบริวาร จึงคอยขัดขวางสัตว์ทั้งหลายไม่ให้มีปัญญา แม้กระทั่งขัดขวางพระพุทธเจ้าไม่ให้ตรัสรู้ และยังทูลขอให้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เมื่อพระพุทธองค์มีพระชนมายุ แปดสิบ พรรษา